Thank you ขแขกรับเชิญของเราวันนี้นะฮะเป็นอดีตครับที่ผันตัวมาเป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงครับซึ่งถูกพูดถึงมากในทศวรรษนี้ครับตอนนี้พี่เชนธนาครับพี่เชนสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะก็ต้องบอกว่าแหมพอนานๆที่จะมีคนพูดถึงเรื่องนักร้องของผมนะครับก็ต้องบอกว่าสมัยเป็นนักร้องเนี่ยผมก็มีความสุขมากนะฮะเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราใช้ชีวิตสดใสแล้วก็เต้นทุกวันนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าพอมันเหมือนได้ออกกาลังกายทุกวันแล้วชีวิตแฮปปี้เจอแต่แฟนๆซึ่งสมัยนั้นน่่่ะะะะแแเเพลลลงงีีีบววไไมมือออค้้้้ัตโททททรรรปปขขดจจกก็็ึ1ศ ีแบบว่าเอ้ยสมัยนั้นก็เริ่มเป็นซีดียุคไทยๆแล้วก็ต้องมาแจกลาเซนตลอดนะค,ะครับก็วันหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเอเราก็รู้สึกมั่นใจเพราะเราออกกําลังกายทุกวันเต้นทุกวันนะค,ะครับแต่ว่าพอเราลาวงการเนี่ยผมก็ลาวงการมาประมาณปีนี้ปีที่8แล้วนะครับก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่เหมือนเดิมนะเออเราอาจจะไม่ได้เต้นแล้วเราเริ่มขี้เกียจขึ้นนะครับแล้วก็อายุมากขึ้นด้วยท้ายที่สุดเนี่ยก็อยากจะใส่ใจตัวเองนะครับโดยสุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็เปิดบริษัทนะครับชื่อว่าอามาโดนะฮะซึ่งจริงๆอามาโดเนี่ยก็เป็นภาษาสเปนแปลว่าสุดที่รักนะครับก็คือตั้งใจดูแลคนไทยนี่แหละแล้วสุดท้ายคนไทยก็เลือกเรานะครับตลอด8ปีนี่ 9- ปีที่8แล้วนะครับก็ต้องบอกว่ามีรางวัลที่การันตีคือต้องบอกว่าอาจจะเป็นปมได้ในชีวิตผมแล้วกันคือชีวิตเน้็็กกกงตววแแล ยุคสมัยเปลี่ยนนะครับดาวน์โหลดเพลงก็เริ่มไม่ดีขึ้นนะฮะก็กลายเป็นว่ากลายเป็นความฝันที่ทําให้สําเร็จแต่สุดท้ายมาทําสําเร็จในโลกของธุรกิจครับซึ่งคุณผู้ชมรู้ไหมฮะว่าการจะบอกว่าแบรนด์ของเราเองเนี่ยเป็นน้มเวันนะครับหรือว่าจะบอกว่าเป็นแบรนด์ยอดนิยมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ ก็ต้องมีที่มาที่ไปและพิสูจน์ได้และมีหน่วยงานการันตีนะไม่ใช่มาบอกว่าวันนี้ของผมคือที่1อันนี้โดนฮิ้วเลยนะครับผิกดกฎหมายโฆษณานะครับแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยเราก็ได้รับการการันตีนะครับว่าเป็นคอลลาเจนชนิดผงหรือชนิดชงดื่มซึ่งเป็นแบรนด์ยอดนิยมของคนไทยในปี2019ถึง2020นะครับซึ่งเกิดจากมาเก็ตเทียร์เนี่ยนะฮะนิติสารชั้นนําทางด้านธุรกิจเนี่ยไปเก็บสํารวจนะครับทั่วประเทศไทยเลยเพราะว่าคําถามก็ถามเลยว่าเนี่ยคอลลาเจนมีเต็มท้องตลาดเลยนะครับถ้าเกิดว่าย,ย้ อะไรนะครับเขาก็ตอบมาเลยว่าเป็นอา m a มาโดคอลลิจีคอลลาเจนนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมขอชงทิ้งเอาไว้พิสูจนให้ดูก่อนเพราะว่าอันนี้ต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจเลยนะครับเพราะว่าสมัยผมเด็กๆเ,เนี่ยคุณแม่ผมเนี่ยบังเอิญน,นะครับ<ะ>เป็นเพื่อนกับเจ้าของอเต้าหู้ยี่ห้อหนึ่งนะครับที่อัดหลอดพลาสติกเนี่ยนะฮะแล้วไออีคนนั้นเนี่ยเขาก็เล่านะครับว่า สมัยที่เขาทดลองเต้าหู้ยี่ห้อน,นั้นเนี่ยเขาก็บีบทิ้งอยู่หลังบ้านเนี่ยเสียไปเป็นกิโลกิโลตันๆครับไม่คิดว่าวันหนึ่งครับชีวิตจะกลับมาเจอตัวเองผมก็ชงแล้วทิ้งเนี่ยนะครับชงแล้วเสียมันไม่ใส่จักทีมันยังเหม็นขาวมันยังมีน้ําตาลเนี่ยชงแล้วเสียเป็นตันเหมือนกันนะครับท้ายที่สุดเราก็เลยได้สูตรนี้มาจนสุดท้ายได้ไดรับการยอมรับนะครับว่าเป็นแบรนด์ยอดนิยมของคนไทยนะครับแล้วก็ตะกี้มีรางวัลอีกอันหนึ่งก็คือ b u i n e s s Pass นะ n e s mm hmm. s p a s s เนี่ mm hmm. ก็ต้องบอกว่าดีใจมาาากกเเเลลยยนะะคครรััพว่่ Product the Year ชืืออง็ of ซึ่งรางวัลน,นี้นะครับก็ต้องบอกว่า ไม่ใช่ว่าแบรนด์น้องใหม่หรือว่าแบรนด์ใหม่ๆจะทําได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าต้องเกิดจากการสํารวจด้วยเกิดจากการเข้าไปทปําโพลด้วยนะครับท้ายที่สุดเราก็ได้รางวัลน,นี้มาซึ่งเป็นความภูมิใจนะเพราะว่าเดินไปเนี่ยก็เจอซีอโอของธนาคารชื่อดังหลายแห่งนะฮะซีอโอของบริษัทประกันชีวิตหลายแห่งนะครับแล้วก็มีหนึ่งในผู้ใช้จริงนะครับที่ต้องบอกว่าวันนี้ภูมิใจนําเสนอมากนะครับนั่นก็คือป้าพรของเรานะครับเพราะว่าป้าพรนี่นะครับก็เป็นพนักง,งานนวดแผนไทยคือต้องบอกว่าคอลลาเจนเนี่ยสุดท้ายนะครับมันจะเป็นส่วนประกอบของน้ง อยู่30-70%ถ้าเกิดว่าเราดูแลตัวเองไม่ดีทานอาหารไม่ครบห้าหมู่พักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยส่วนพวกนี้ก็จะร้อยหล่อขึ้นลงไปนะครับก็เลยทําให้เกิดคําว่าอาหารเสริมนั่นเองคือทานเพื่อเสริมเข้าไปในส่วนที่เราอาจจะดูแลตัวเองไม่ดีครับป้าพรพอทานครับทุกวันนี้นวดวันละ8-10ชั่วโมงแล้วแกก็บอกว่าแกรายได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่ารับลูกค้าได้มากขึ้นแล้วก็มั่นใจเพราะว่าแกเนี่ยเรียกได้ว่าใช้ข้อในการทําทำอาหารกินเลยแล้วกันนะครับแล้วก็มีออฟฟิศซินโดรมคนหนึ่งครับก็คือค โลจนร้อยกว่าโลแล้วอยากจะกลับมาใส่ใจตัวเองแต่สุดท้ายไม่ทันครับเพราะว่าน้ําหนักเหนือหัวเข่า2ใน3าของร่างกายเนี่ยรับไม่ไหวนะครับจนสุดท้ายครับผมก็เลยแนะนำบอกว่า,วาลองคอลลาเจนกระป๋องทองเลยเพราะว่าพอผมก็ทานพอพอผมทานเนี่ยพอผมกลับมาวิ่งรูวิ่งได้ด้วยการทานอาหารครบห้าหมู่ด้วยพักผ่อในให้เพียงพอด้วยนะครับคุณบิวก็เลยวิ่งได้ครับทุกวันนี้เลยควบคุมน้ําหนักได้นะและสุดท้ายครับวัยรุ่นถ้ากินคอลลาเจนเร็วใส่ใจเรื่องผิวแบบน้องใบเฟิร์เลยเพราะว่าคอลลาเจนเนี่ยถ้าเกิดว่าได้ปริมาณที่มากพอในท ทํางานหนักละกันนะครับ <ừ> um. ก็ยังแลดูสดใสนะครับแลดูมั่นใจซึ่งตอนนี้นะครับต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกและต้องบอกว่าเป็นครั้งสุดท้ายของโปรโมชั่นนี้เลยเพราะว่าโปรโมชั่นนี้จะได้แค่ครั้งเดียวรอบเดียว1000สายต่อ1ปีเท่านั้นนะครับเพราะว่าเป็นโปรโมชั่นที่ของแถมแพงกว่าของซื้อในแง่ธุรกิจน,นะครับต้องขอเสนอกรรมการอนุญ,ญาตรบริกรรมการบริหารขออนุญาตก่อนกรรมการอิสระกรรมการตรวจสอบนะครับว่าเฉพาะรายการที่นี่มีสุขเท่านั้นจะมี1000สายที่ได้สิทธ์นั้นไปนะครับ วันนี้จะเปิดโปรโมชั่นเลยนะครับนี่ฮะคอลลาเจนไซส์ใหญ่เท่าหน้าผม2 0 0แสนมิลลิกรัมทานได้เกือบ2เดือน2กระป๋องเกือบ4เดือนครับ3,980ลดเหลือ2990ได้2กระป๋องใหญ่แล้วใช่ไหมครับแต่วันนี้ครับจะแถมให้อีกครับแถมไปเลยอีก3กระป๋องอเป็นซื้อ2กระป๋องใหญ่แถม3กระป๋องใหญ่กับ10 0 0สิทธิ์ที่โทรทันเท่านั้นถ้าโทรเป็นสาย1น0 0 1เอ็ดจะได้แค่2แถม 2, 2> นะครับแต่วันนี้ซื้อ2แถม3ครับถ้าพร้อมแล้ว2,990รเบาทเท่านั้นโทรมาเลยครับ02 7668899หรือ Line แอดอาร์มาโดนะครับถามว่าทำไมภูมิใจว่าเอ้ยมันมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเพราะว่าจริงๆเนี่ยไซส์กระป๋องหน e ึ่งเดือนกระป๋องเล็กของเราเนี่ยนะครับก็1,190าแล้วแต่แตวันนี้ครับซื้อ2แถม3หารออกมาเหลือกระป๋องละ5้8บาท แต่ต้องโทรทัน1000สายเท่านั้นนะครับก็ต้องรีบโทรมาแล้วถ้ายังไม่มั่นใจครับนี่คือความสบายใจที่คนไทยเนี่ยเลือกให้เราเป็นน้ำปวันแบรนด์ไทยแลนด์เพราะว่าชงแล้วใส่ไม่ใส,ส่สีไม่มีน้ำตาลความรู้สึกส่วนตัวคือไม่มีกลิ่นคาวแบบนี้ใส่กับกาแฟาดำก็ได้ใส่กับอาหารก็ได้ใส่กับน้ำส้มคันก็ได้นะครับทุกๆเช้าเลยนะครับวันนี้รีบโทรมาครับ2,990าบ,บาทได้2กระป๋องใหญ่แถม3กระป๋องใหญ่แมมีความสุขมากเลยเวลาพูดคำว่า3นะครับ มันเป็นโปรโมชั่นที่ผิดธรรมชาติมากๆนะนะซื้อ2แถม3ครับแต่ราคาเดิม2,990โทรมาครับที่02-766-8899หรือ l i n e a อ a d o 99 9จัดส่งฟรีด้วยนะครับ จองสิทธิ์ฟรีด้วยนะครับ,รบสิ้นเดือนเงินเดือนออกค่อยนัดไปส่งก็ได้หรือว่าอยู่บ้านสิ้นเดือนค่อยนัดไปก็ได้นะครับแล้วก็บอกแค่ชื่อที่อยู่และเบอร์โทรไม่ต้องจดเลขบัญชีไม่ต้องไปที่ตู้ ATM นะครับบอก3อย่างพนักง,งานจะเอา5กระป๋องเนี้ยซื้อสอนแถม3ไปส่งหน้าบ้านภายใน3วันเลยแล้วค่อยจ่ายเงินสดเพียง2 9 9 0บาทไม่มีค่าจัดส่งด้วยนะครับแล้วก็ล่าสุดเรามีบริการผ่อนชําระด้วยสําหรับท่านที่มีบัตรเครดิตนะครับศูนย์เปอร์เซ็นต์นานถึงสี่เดือนเมื่อซื้อสามพ เลยนะฮะใส่ใจตัวนี้ตั้งแต่วันนี้กับโปรโมชั่นครั้งสุดท้ายกับ10วินาทีสุดท้ายนะครับถ่ายรูปเบอร์โทรไว้ก่อนจดเบอร์ไว้ก่อนเผื่อจะทันหนึ่งพันสิทธิ์นะครับ027668899หรือไลน์แอดอาร์มด99กับคอนเจนกระป๋องทองหนึ่งล้านเม็ดริกัม2,990บาทครับวันนี้ต้องขอบคุณพิเชยนมากเลยนะครับขอบคุณมากครับ